ペレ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 。
Aquos zero6 มีจอแสดงผลถึง 240 Hz และเป็นโทรศัพท์ 5G ที่เบาที่สุดของ Sharp Sharp ได้นำอัตราการรีเฟรชจอแสดงผลที่สูงเป็นพิเศษมาสู่โทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องในปี 2564 ที่มีน้ำหนัก 146 กรัม Aquos zero6 นี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นอุปกรณ์พกพาที่เบาที่สุดของรุ่น 5G เปิดตัวควบคู่ไปกับ Sense 6 5G ซึ่งอาจเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าของทั้งสองรุ่น และมีขนาดบางกว่ารุ่นก่อน Sharp สร้างประวัติศาสตร์ด้วยสมาร์ทโฟนจอแสดงผล 240 Hz ตัวแรกที่เปิดตัวในปี 2564 ตอนนี้สเปคที่ก้าวล้ำนี้ได้มาถึงอุปกรณ์ใหม่เครื่องที่ 2 แล้ว อย่างไรก็ตาม Aquos zero6 5G นี้เป็น Ranger ระดับกลางมากกว่า 1 สามารถบอกได้เนื่องจากกล้องที่ดูมาตรฐานซึ่งจะมีกล้องหลัก 48x8x8 ล้านแบบธรรมดา อย่างไรก็ตาม Aquos zero6 ใช้จอแสดงผล Full HD+ ขนาด 6.4 นิ้วและเป็นชนิด OLED โดยไม่ต้องเอ่ยถึงเทคโนโลยี IGZO อันเป็นเอกลักษณ์ของ Sharp โดย Sense 6 ใหม่จะใช้จอ Full HD+ ขนาด 6.1 นิ้วแทน นอกจากนี้ Sense 6 ยังมีแบตเตอรี่ 4,570 แอมป์เมื่อเทียบกับ Zero 6 4,010 แอมป์แต่มีความลึก 7.9 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้บางกว่า Sense 5 ถึง 11% ตอนนี้ Zero 6 ได้รับการส่งเสริมให้เป็นโทรศัพท์ 5G ที่เบาที่สุดในตลาด แม้ว่า iPhone 12 mini อาจมีบางสิ่งที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ OEM มีคุณสมบัติตามคำกล่าวนั้นโดยกล่าวว่า Zero 6 เป็นอุปกรณ์ 5G ที่เบาที่สุดพร้อมเครื่องอ่านการ์ด micro SD และแจ็ค 3.5 มิลลิเมตร ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ตัวเลือกในเรือธงของ Apple โทรศัพท์ Sharp ใหม่ทั้งสองรุ่นใช้ Android 11 ขับเคลื่อนโดย Snapdragon 690 ใน Sense 6 และ Snapdragon 750 ใน Zero 6 ดังนั้นรุ่นหลังจึงเป็นโทรศัพท์ระดับไฮเอนด์ของทั้งสองและเป็นโทรศัพท์ mmWave เครื่องแรกของ OEM Sense 6 มีตัวเลือกแรม 4 GB ROM 64 GB และแรม 6 GB ROM 128 GB ในขณะที่ Zero 6 จะมีรุ่นเดียวคือแรม 8 ROM 128 GB สุดท้ายอุปกรณ์ Aquos ซีรีส์ใหม่ทั้งสองรุ่นจะใช้ Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 และ IPX5 IPX8 IP6X Sharp ยังไม่ได้ประกาศราคาหรือความพร้อมใช้งานสำหรับโทรศัพท์ใหม่ทั้งสองรุ่นแม้ว่าขณะนี้พวกเขาอยู่ในรายชื่อผู้ให้บริการญี่ปุ่นโดโคโมในปัจจุบัน ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหล่งที่มา